อาการมันก็เลยดีขึ้น แล้วเราก็เลยหยุดใช้ยาไป โดยที่เชื้อมันยังไม่ตายไปทั้งหมด เชื้อมันยังไม่ตายสนิทนะคะ แล้วก็กลายเป็นเชื้อดื้อยา พอเรานำยาตัวนั้นกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถใช้กับเชื้อตัวนี้ได้แล้ว เป็นตกขาวบ่อยๆ รักษาไม่หายสักที ต้องทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ มีคำถามส่งเข้ามาปรึกษานะคะ จากน้องสาวท่านหนึ่งนะคะ ปรึกษาเรื่องการมีตกขาวค่ะ ปรึกษาเข้ามานะคะว่าหนูเนี่ยมีตกขาวบ่อยมากเลยค่ะ กินยาก็แล้ว สอดยาก็แล้วนะคะ รักษาบ่อยมาก เป็นหายหายค่ะ รักษาแล้วมันไม่หายขาดสักทีนะคะ ต้องทำยังไงคะ โดยปกติแล้วนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยสามารถมีตกขาวได้ค่ะ ในวันปกติอาการปกติเนี่ยแหละค่ะ สุขภาพดีเนี่ยแหละ เราก็สามารถมีตกขาวได้ แต่เราต้องแยกให้ถูกนะคะว่าระหว่างตกขาวปกติกับตกขาวที่ผิดปกติมันต่างกันยังไง ตกขาวปกตินะคะ ชื่อมันก็บอกเลย มันจะเป็นสีขาว หรืออาจจะใสไม่มีสี ลักษณะคล้ายๆแป้งเปียกค่ะ ปริมาณเนี่ยพอสมควรไม่มากจนทำให้เปียกกางเกงในชื้นแฉะนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่มีอาการอื่นๆที่ผิดปกติ เป็นตกขาวที่เราเคยมีในภาวะสุขภาพปกติ อันนี้ค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ตกขาวปกตินะคะ แต่ว่าตกขาวปกติเนี่ยแหละค่ะ มันสามารถเพิ่มปริมาณขึ้นได้เป็นบางช่วง ก็คือในช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มันผลิตฮอร์โมนสูงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ก็ได้แก่ในช่วงกลางรอบเดือน ช่วงกลางรอบเดือนก็คือช่วงที่มีการตกไข่ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นมูกวันไข่ตกนะคะ สำหรับใครที่อยากมีน้อง เขาก็ให้สังเกตว่ามีมูกไข่ตกไหม มูกไข่ตกเป็นยังไง มูกไข่ตกนะคะ ก็เป็นตกขาวลักษณะใสๆ คล้ายๆไข่ขาวเลยค่ะ แล้วก็จะแบบยืดๆได้นะคะ เหมือนไข่ขาว ปริมาณอาจจะเพิ่มขึ้นกว่าปกติได้นะคะ เป็นสัญญาณว่าวันนั้นอาจจะมีไข่ตก หรือมูกไข่ตกอาจจะมีเลือดปนออกมาเล็กน้อยได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ถึงกับมีเลือดสดแดงๆเหมือนเป็นประจำเดือน หรืออีกช่วงหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงนะคะ มีตกขาวมากขึ้นได้ก็คือในช่วงก่อนและหลังมีประจำเดือนนะคะ ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะคะว่าใกล้จะมีประจำเดือนมาแล้ว หรือหลังจากประจำเดือนใกล้หมดก็อาจจะเปลี่ยนจากประจำเดือนไปเป็นตกขาวปนเลือดนิดหน่อยได้ แต่จะต้องไม่มีอาการคัน อาการแสบ ไม่มีกลิ่นผิดปกติ ไม่มีสีอื่นๆผิดปกติไปนะคะ และตกขาวที่ผิดปกติของผู้หญิงนะคะ ก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกิดจากติดเชื้อรา ทำให้มีอาการคัน ลักษณะตกขาวจะเป็นสีขาว คล้ายๆโยเกิร์ต รวมตัวกันเป็นก้อน คล้ายๆนมบูด ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่เด่นชัดก็คือมีอาการคันค่ะ คันทั้งภายในช่องคลอด แล้วก็อาจจะลามมาถึงด้านนอกของน้องสาวไปถึงขาหนีบได้ด้วย หรือตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อพยาธิ ส่วนใหญ่ก็มาจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ตกขาวลักษณะนี้จะเป็นฟอง เป็นน้ำ มีกลิ่นเหม็นนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ อันเนี้ยเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์เหมือนกัน โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ลักษณะของตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียก็คือเด่นชัดที่ปริมาณมาก สีเหลือง สีเขียว หรืออาจจะมีสีเทาๆได้ กลิ่นจะเด่นชัดค่ะ กลิ่นเหม็นเหมือนปลาเน่าเด่นชัดชัดเจน แต่จะไม่ค่อยคันเท่าไหร่ อาจจะมีคันบ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียกันเนี่ยแหละค่ะ ที่สาวๆมักจะเป็นบ่อย แล้วก็รักษาแล้วมักจะกลับมาเป็นซ้ำบ่อยๆนะคะ ใช้ทั้งยากินยาสอด ก็ไม่ค่อยหายขาด ตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ เขาเรียกว่า bacterial vaginosis ส่วนคำจำกัดความนะคะ ที่บอกว่ามันเป็นซ้ำๆเป็นบ่อยๆ ก็คือใน 1 ปีมีอาการตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือมีตกขาวที่ผิดปกติแบบนี้นะคะ มากกว่า 3 ครั้งต่อปี ถือว่าอันเนี้ยเป็นซ้ำแล้วก็เป็นบ่อย สาเหตุที่ทำให้เป็นตกขาวซ้ำๆบ่อยๆนะคะ จากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ เขาเชื่อว่าเกิดจาก 4 สิ่งนี้นะคะ 1 นะคะ เขาเรียกว่า inadequate treatment การที่ใช้ยารักษาอาการติดเชื้อแล้วใช้ยาไม่ต่อเนื่องค่ะ ใช้แล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น กินแล้วรู้สึกอาการมันดีขึ้นแล้ว ไม่คัน ไม่มีตกขาวแล้ว ก็หยุดยาไปเอง ทั้งที่ยาเนี่ยยังใช้ไม่ครบคอร์สนะคะ ยังใช้ไม่หมดตามที่คุณหมอจ่ายยามาให้ แล้วหมอนัดก็ไม่ไปตรวจนะคะ รู้สึกว่ามันหายแล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอแล้ว สรุป inadequate treatment ก็คือใช้ยาไม่ต่อเนื่อง ใช้ยาไม่ครบคอร์ส รักษาไม่หายขาด แล้วก็ขาดการรักษาไปนะคะ สาเหตุที่ 2 คือ reinfection สาเหตุข้อนี้นะคะ คือการรักษาเนี่ยรักษาดีแล้วนะคะ รักษาแบบหายแล้วแหละ แต่มันกลับมีการติดเชื้อกลับขึ้นมาใหม่ สาเหตุที่ 3 เขาเรียกว่า relapse เขาเชื่อว่ามันเกิดจากการที่ไอ้ตัวเชื้อโรคนี้นะคะ มันฝังตัวอยู่บริเวณนั้น อาจจะด้วยเนื่องว่าตัวเชื้อโรคเนี่ยมันมีปลอกหุ้มอยู่นะคะ มีแคปซูลหุ้มมันอยู่ ในช่วงที่เรารักษาเนี่ยเราใช้ยานะคะ มันก็สงบลงกับมันฟีดตัวเองนะคะ ไม่ออกมาอาละวาด แล้วพอหมดฤทธิ์ยา ตัวเชื้อโรคเนี่ยค่ะ มันยังไม่ตายสนิท ยังไม่ตายไป มันยังแอบอยู่ในแคปซูล มันยังฝังตัวอยู่ มันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะ กลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำให้เรามีโรคกลับขึ้นมาใหม่ และสาเหตุที่ 4 นะคะ resistant หรือเรียกว่าเชื้อดื้อยาค่ะ เป็นการรักษาที่ไม่หายสักทีนะคะ ไม่ว่าจะใช้ยาอะไรนะคะ ก็ไม่สามารถทำให้หายขาดจากโรคได้สักทีนะคะ มันมีภาวะดื้อยาค่ะ จนไม่สามารถหายาตัวที่จะมากำจัดเชื้อโรคตัวนี้ได้ สาเหตุหลักของการทำให้เกิดเชื้อดื้อยานะคะ ก็วนกลับไปที่ข้อ 1 ค่ะ นั่นก็คือ inadequate treatment ก็คือสาเหตุส่วนใหญ่มันมาจากการที่รักษาแล้วใช้ยาไปแล้วนะคะ แต่รักษาไม่ครบคอร์ส ก็คือในช่วงที่เรารักษาช่วงที่เราใช้ยาเนี่ย เชื้อมันอาจจะแบบสลบไปตายไปบางส่วนนะคะ อาการมันก็เลยดีขึ้น แล้วเราก็เลยหยุดใช้ยาไป โดยที่เชื้อมันยังไม่ตายไปทั้งหมด เชื้อมันยังไม่ตายสนิทนะคะ เชื้อโรคเนี่ยมันก็มีการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ว่ามันเคยโดนยาตัวนี้มา แล้วทำให้ฤทธิ์ของมันอ่อนลง มันก็จะพัฒนาตัวเองนะคะทำให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้น ปรับตัวเองให้มีความแข็งแรงแล้วก็สู้ต่อยานั้นได้ จึงทำให้มันสามารถสู้กับยานั้น แล้วก็กลายเป็นเชื้อดื้อยา พอเรานำยาตัวนั้นกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถใช้กับเชื้อตัวนี้ได้แล้ว เพราะเจ้าเชื้อโรคเนี่ยมันเรียนรู้ แล้วมันก็พัฒนาตัวเองให้แข็งแรงกว่ายาไปแล้ว ก็คือเกิดเชื้อดื้อยาไปแล้ว สาเหตุสรุปก็คือมาจากการที่เราใช้ยาไม่ครบคอร์ส ใช้ยาไม่หมด มันยังไม่หายขาด มันยังไม่ตายไปทั้งหมด แล้วมันก็พัฒนาตัวเองให้มาสู้กับยาได้ ก็เกิดเชื้อดื้อยา และนี่นะคะก็คือ 4 สิ่งนะคะที่เชื่อว่าทำให้นะคะการรักษาอาการตกขาวผิดปกติ โดยเฉพาะที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วมันไม่หายขาดสักทีนะคะ เป็นซ้ำๆรักษาแล้วดีขึ้นก็กลับมาเป็นซ้ำอีกนะคะ เป็นวนอยู่แบบนี้ใน 1 ปีเป็นมากกว่า 3 ครั้ง ถือว่าเป็นการติดเชื้อซ้ำบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่ฟังมานะคะ สาวๆคนไหนถ้าหากว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีตกขาวผิดปกติ ก็ไม่ควรไปซื้อยาใช้เองนะคะ สาวๆควรจะไปหาหมอตรวจให้แน่ใจนะคะว่าตกขาวของเราเนี่ยมันผิดปกติสาเหตุจากอะไร ทั้งเชื้อรา พยาธิ แบคทีเรีย หรือเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่าทำให้ตกขาวผิดปกติ ซึ่งแต่ละสาเหตุเนี่ยมันก็มีตัวยาวิธีการรักษาระยะเวลาในการรักษาที่แตกต่างกันนะคะ การซื้อยามาใช้เองอาจรักษาไม่ตรงจุด ไม่ตรงโรค ปริมาณนะคะ หรือว่าคอร์สในการรักษาอาจจะไม่ครอบคลุม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีตกขาวผิดปกติ แนะนำให้ไปพบหมอนะคะ ตรวจให้ละเอียด ตรวจให้ทราบว่ามันเกิดจากอะไร จะได้รักษาได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็จะได้ไม่มีอาการเป็นตกขาววนๆซ้ำๆอยู่แบบนี้นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย